ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 เหลือเจรจาค่าตัวเชลซีบรรลุเงื่อนไขกับไกเซโดเรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนระบุเชลซีบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับมอยเซสไกเซโดเป็นที่เรียบร้อย แต่ด่านต่อไปคือต้องกล่อมไบรตันให้ได้เชลซียอดสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับมอยเซสไกเซโดกองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้แล้วตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะไกเซโดกลายเป็นที่สนใจของหลายทีมร่วมลีกในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เขาทำงานได้อย่างโดดเด่นกับไบรตันซึ่งหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาคือเชลซีหลังจากที่สิงห์บลูส์ต้องเสียเอ็นโกโลกองเต้ไปแล้วขณะที่มาเตโอ โควาซิชก็เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันแถมยังมีเรื่องของเมสันเมาท์ที่แสดงท่าทีว่าอยากย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยอย่างไรก็ตามเชลซียังเหลือขั้นตอนในการเจรจาเรื่องค่าตัวกับไบรตันให้ได้อยู่ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าเดอะซีเกิลส์ต้องการเงิน 80-100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,520-4,400 ล้านบาทเพื่อแลกกับการเสียแข้งวัย 21 ปีไปนะครับ ลาเชลซีอีกรายเอซีมิลานปิดดีลคว้าตัวลอฟตัสชีก รูเบน ลอฟตัสชีกเตรียมลาเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ไปพร้อมๆกับเอดูอาร์เมนดี้ คาลิดูคูลิบาลี ฮาคิมซิเยก และคายฮาเวสหลังจากที่มีข่าวเอซีมิลานคุยกับสิงห์บลูส์ลงตัวแล้วเดวิดออนสตินนักข่าวคนดังแห่ง The Athletic รายงานว่าเอซีมิลานสโมสรชั้นนำจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการคว้าตัวรูเบน ลอฟตัสชีกกองกลางเมืองผู้ดีไปเข้าถิ่นซานซิโร่เป็นที่เรียบร้อยโดยออนสตินทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเอซีมิลานบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการสัญญากับรูเบน ลอฟตัสชีกข้อตกลงสำหรับนักเตะดุริกีทีมชาติอังกฤษอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์หรือประมาณ 660 ล้านบาทบวกกับ add-on คาดว่านักเตะวัย 27 ปีจะสัญญาเป็นเวลา 4 ปีขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะคนดังชาวอิตาเลียนก็เผยว่าเอซีมิลานใกล้บรรลุข้อตกลงดีลของรูเบน ลอฟตัสชีกกับเชลซีในการย้ายทีมแบบถาวร Here we go การตรวจร่างกายจะมีขึ้นเมื่อรายละเอียดขั้นสุดท้ายตกลงกันเรียบร้อยระหว่างทั้งสองสโมสรตกลงสัญญาระยะยาวค่าตัว 16 ล้านยูโรหรือประมาณ 608 ล้านบาทบวกกับ add-on อีก 4 ล้านยูโรหรือประมาณ 152 ล้านบาท มีกลิ่นบิ๊กอินเตอร์บินเจรจาขายโอนาน่ากับแมนยู คอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อกีฬาของอิตาลีตีข่าวปิเอโลออซิลิโอผู้บริหารของอินเตอร์ถึงขั้นบินไปเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องการขายอังเดรโอนาน่าถึงเมืองแมนเชสเตอร์หลังจากปีศาจแดงท่าทีอยากได้ตัวในทวารทีมชาติแคเมรูนแบบสุดๆปิเอโรออซิลิโอผู้อำนวยการกีฬาของอินเตอร์มิลานเดินทางไปเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจะขายอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของทีมให้กับปีศาจแดงตามการรายงานจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อกีฬาของประเทศอิตาลีแมนยูตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งนายทวารอย่างหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากมันเริ่มไม่ชัดเจนแล้วว่าดาวิดเดเคอาจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ซึ่งโอนาน่ากลายเป็นคนที่มีข่าวกับพวกเขามากที่สุดโดยเจ้าตัวเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ตอนที่ทั้งคู่ยังอยู่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับกระทั่งล่าสุดคอริเอเล่เดโลสปอร์ตก็แชร์ว่าดีลนี้มีความจริงจังถึงขั้นที่ออซิลิโอเดินทางไปเจรจากับตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบซึ่งหน้าถึงเมืองแมนเชสเตอร์โดยทางอินเตอร์พร้อมปล่อยมือกาววัย 27 ปีเพื่อเอาเงินไปทำการเสริมทัพแม้ว่าจะเพิ่งดึงโอนาน่ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีก่อนก็ตามถึงกระนั้นเป็นเชื่อกันว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรยังหาข้อตกลงเรื่องค่าตัวกันไม่ได้โดยว่ากันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากจ่ายเงิน 43 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,335 ล้านบาทสำหรับดีลของโอนาน่าแต่ทางอินเตอร์มิลานน่าจะต้องการมากกว่านั้นแหละครับ ทุ่มไม่อั้นทีมซาอุพร้อมประเคนค่าเหนื่อยก้อนโตล่ามาเรส เดลิเมลสื่อของอังกฤษตีข่าวอัลอาลีพร้อมล่อริยาดมาเรสด้วยการให้ค่าเหนื่อยสูงถึง 43 ล้านปอนด์ต่อปีขณะที่ตอนนี้เจ้าตัวรับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ซีซั่นละ 8.5 ล้านปอนด์เท่านั้นอัลอาลีทีมดังในศึกซาอุดิโปรลีกพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยริยาดมาเรสดาวเตะชาวแอลจีเรียของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นจำนวนเงินปีละ 43 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,892 ล้านบาทเพื่อโน้มน้าวใจให้เขาย้ายไปอยู่กับทีมตามการรายงานข่าวจากเดลี่เมลสื่อของอังกฤษตลอดช่วงที่ผ่านมาสโมสรลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียพยายามดึงนักเตะชื่อดังที่อยู่ในทวีปยุโรปมาร่วมทีมหลายต่อหลายรายหลังจากที่พวกเขามีเงินมากพอที่จะจ่ายเป็นทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยซึ่งอัลอาลีก็เพิ่งมีข่าวกับโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าชาวบราซิเลียนด้วยนะครับทั้งนี้เดลิเมลอ้างว่าถ้าประสบความสำเร็จในการล่าตัวฟิมิโนแล้วอัลอาลีก็จะหันไปจีบมาเรสต่อโดยพวกเขาพร้อมจะให้สัญญากับมาเรสเป็นเวลา 2 ปีซึ่งว่ากันว่าแข้งวัย 32 ปีก็เต็มใจที่จะแขวนสตั๊ดที่ซาอุดิอาระเบียเช่นกันโดยปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ฤดูกาลละ 8.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 374 ล้านบาทนะครับ บิ๊กดีลซัมเมอร์ลือซาอุยื่นข้อเสนอทาบเนย์มาร์ The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังระบุเนย์มาร์ได้รับข้อเสนอจากทางซาอุดิอาระเบีย โดยเป็นการยื่นข้อเสนอผ่านทางกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ลงมาลุยเรื่องฟุตบอลอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา เนย์มาร์กองหน้าชาวบราซิเลียนของปารีสเซนต์แชร์กแมงสโมสรมหาเศรษฐีลีกเอิงฝรั่งเศส ได้รับข้อเสนอจากฝั่งซาอุดิอาระเบีย เพื่อให้ย้ายไปเล่นกับที่นั่นในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจาก The Athletic สื่อกีฬาชื่อดัง อนาคตของเนย์มาร์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่ว่ากันว่าคนใหญ่คนโตของปารีสเริ่มไม่พอใจกับพฤติกรรมนอกสนามของเขาซ้ำร้ายเจ้าตัวมักจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง ทั้งนี้ The Athletic ระบุว่ากองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะหรือ PIF ซึ่งเป็นกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย เป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอให้กับเนย์มาร์เองเลย แถมเป็นข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงพอตัวด้วย โดยปัจจุบัน PIF ลงมาคุยเรื่องฟุตบอลอย่างหนัก อาทิเช่นการเข้าซื้อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและการส่งตัวแทนไปเป็นเจ้าของของลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบีย ประกอบด้วยอัลอิติฮัด อัลนัสเซอร์ อัลฮิลาล และอัลอาลี ซึ่งไม่เป็นที่แน่ชัดว่าหากเนย์มาร์ตอบตกลงแล้วนั้น เขาจะได้ไปอยู่กับทีมไหน แต่หลายวันก่อนเจ้าตัวเคยมีข่าวกับอัลฮิลาลเหมือนกัน นอกจากนี้ The Athletic เสริมว่าเชลซีก็ให้ความสนใจในตัวเนย์มาร์ด้วย ซึ่งทางเปแอสเชก็หวังว่าสิงห์บลูส์จะมีเงินมากพอสำหรับการสู่ขอเนย์มาร์หลังจากปล่อยนักเตะได้หลายรายในช่วงที่ผ่านมา ฮือฮาเอเจนต์แฉลิเวอร์พูลพร้อมทุบกระปุกล่าเอ็มบัปเป้ มาโกคิเดเมียเอเจนต์ระดับที่ขึ้นทะเบียนกับฟีฟ่าระบุลิเวอร์พูลพร้อมควักเงิน 250 ล้านยูโรเพื่อเอาคีเลียนเอ็มบัปเป้มาเสริมแกร่งหลังจากเอ็มบัปเป้ตกเป็นประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับการย้ายทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะจ่ายเงินเป็นจำนวน 250 ล้านยูโรหรือประมาณ 9,500 ล้านบาทเพื่อดึงคีเลียนเอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการเปิดเผยของมาโกคีเดเมียเอเจนต์ที่ขึ้นทะเบียนกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าอนาคตของเอ็มบัปเป้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าตัวแสดงจุดยืนว่าจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม1ปีโดยที่สัญญาของเขากับทีมมีผลจนถึงช่วงกลางปี 2024 เท่านั้นทำให้ว่ากันว่าปารีสกำลังพยายามจะรีบขายเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลยทั้งนี้ช่วงที่ผ่านมาเชื่อกันว่าเรอัลมาดริดคือทีมที่มีโอกาสได้ตัวเอ็มบัปเป้มากที่สุดหลังจากเดิมทีที่พวกเขาเคยตกเป็นข่าวกับดาวเตะชาวฝรั่งเศสอย่างหนักในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีก่อนแต่ล่าสุดคีเดเมียอ้างว่าลิเวอร์พูลลงมาร่วมวงล่าตัวดาวซัลโวสูงสุดฟุตบอลโลก 2022 ด้วยลิเวอร์พูลกำลังแข่งขันกับเรอัลมาดริดและอยากจะจ่ายเงินเพื่อดึงเอ็มบัปเป้มาร่วมทัพเงินที่ว่าจะอยู่ที่ราว 300 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือเทียบเท่ากับ 250 ล้านยูโรคีเดเมียเผยผ่านมาก้าสื่อของสเปนแหละครับ สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ